นี่นะครับ เอาลงแล้ว แม่แดงใต้นะครับ เรามาดูลูกเขานะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับผม ว้าว นี่ ตัวที่หนึ่งครับ ลูกแดงหยุดโลกนะครับ ปากน้ำตาลแล้ว ปากน้ำตาล ปากแดงแข้งแดงนะครับดูนะครับ นี่นะครับ ปากแดงแข้งแดง ไปแล้วหนึ่งตัว ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองนี่ว้าว ตัวนี้ปากน้ำตาล แข้งสะอาดมากนะครับ นี่นะครับ แต่ติดลายสาบหน่อยนึงนะครับ ติดลายสาบ สองตัว สองตัวแล้วนะครับ จะเข้าหาแม่ติด เดี๋ยวตาย ใจเย็นลูกใจเย็น เอา ตีลังกาตีลังกา สองตัว มาดูตัวที่สาม ตัวที่สามก็น่าจะเป็นนกกดนะครับ ลายติดสาบที่หลังเยอะนะครับ แต่ดูนะครับเหมือนกันเลย ปากน้ำตาลแข้งน้ำตาลนะครับ ตัวที่สามไปลูกหาแม่ มาดูตัวที่สี่นะครับ โอ้โห ตัวนี้นี่มาแบบ ทำมินเลยครับ โอ้เดี๋ยวจะมาพูดอะไรให้ฟังสำหรับนกแดงตัวนี้นะ นี่นะนกแดงจริงๆนะพันธุ์แท้จริงๆนะมันไม่ได้แข้งดำปากดำถ้าเป็นนกแดงไทยนะ ที่มันมาดำตอนโตเพราะว่าอะไรเดี๋ยวผมจะให้ดูอธิบายให้ฟัง เนี่ยด้วยความเข้มแบบเนี้ยนะดูนะดูแข้งนะ แข้งมันไม่ได้ดำนะครับ แข้งมันไม่ได้ดำมันเกิดมาแข้งอย่างเงี้ยน้ำตาลเข้มมากดู นี่ เกิดมาน้ำตาลเข้มมากเลย ไอ้พวกเนี้ยเวลาโตถ้าเป็นตัวเมียยังไงแข้งก็ดำเพราะว่ามันเข้ม เขาเรียกว่าอะไรอะยีนเม็ดสีอะยีนสีในตัวมันเข้มมาก ไอ้พวกนี้ถ้ามันโตมามันจะลงแข้ง ดูนะ แข้งมันน้ำตาล น้ำตาลเข้มเลย แต่โตมามันดำ ผมนึกบอกว่า ถ้าเป็นไก่ผมเองอะเกิดมาดำอะ โตมาแข้งดำปากดำทำไมถึงทำแม่พันธุ์ได้ เพราะว่าผมรู้ที่มาที่ไปว่ามันเกิดมามันไม่ได้ดำ ไอ้พวกนี้จ่ายลูกดีนะเพราะว่าไม่มียีนขาวหรือไม่มียีนขาวก็มีน้อยโอกาสแต่จ่ายลูกติดขาวจะน้อยนะเนี่ยแบบเนี้ย โอกาสที่มันจ่ายลูกติดขาวจะมีน้อยเพราะว่ามันเข้มมาก แต่ถ้าเป็นตัวผู้มันจะจาง แต่ถ้าตัวเมียยังไงก็ดำ แต่ตอนเกิดมามันไม่ได้ดำนะนี่ดู เกิดมามันเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ แต่ด้วยความเข้มของมันอ่ะ พอมันโตมามันก็จะดำ แต่มันไม่ใช่ดำแต่กำเนิดมันดำตอนโตไอ้พวกนี้ก็คือเราสามารถ ใช้เป็นหัวเชื้อในการบีดนกแดงที่ ไม่ต้องการขาว ได้ดีมากๆสำหรับนกแดงแบบนี้นะ เดี๋ยวถ้าในการประกวดหรือในเกรดประกวดเกรดสวยงามเกรดอุดมทัศนี มันจะผิดหลักเพราะว่าปากแข้งไม่สะอาดแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดมาดำมาดำตอนโตนะ นี่นะครับอันนี้คือแจ็คพอต <laughs> อันนี้คือไก่พื้นเมืองดีๆเนี่ยครับอันนี้ใช้ไม่ได้นะไม่ได้ลุ้นเลย ดำนะครับดำเมี่ยงเลยหนึ่งตัว ก็ถือว่าโอเคนะ11ใบได้6ตัวเน่า5ใบ ได้แดงหมดเลยดำตัวเดียว ผลงานคอกแรกถือว่าโอเคมาก สำหรับแม่แดงใต้นะ แม่แดงใต้ลูกแดงเอราวัณนะครับเอ้ยไม่ใช่หลานแดงเอราวัณลูกแดงหยุดโลกนะครับ <laughs> ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวต้องไปซื้อวัคซีนนะ วัคซีนแรกเกิดนะ อาฮิวา อะไรนะวัคซีนแรกเกิดก็วัคซีนหลอดลมอักเสบแล้วก็ โรคนิวคาสเซิลนะ ทำ ไม่เกิน7วันนะ หลังแรกตั้งแต่เกิดไม่เกิน7วันทำได้เลยหยดที่จมูกหรือไม่ก็ที่ตานะครับ หรือไม่ก็หยดใส่ปากก็ได้นะครับ ทำไว้นะครับช่วงนี้โรคเยอะอากาศไม่ค่อยดีนะครับ โอเคฝากติดตามผลงานชุดนี้ด้วยนะครับแจ้งเกิดนะครับลูกหยุดแดงหยุดโลกนะครับ6ตัว6ตัวก็ตัวดำก็เสีย1นะแล้วแจกฟรีนะ ใครชอบก็นัดรับได้นะ ก็มีลูกแดงเอราวัณหยุดดำมัน1ตัวแล้วก็ มีลูกแม่ปาน หลุดดำ1ตัวเหมือนกันได้แค่2ตัวลูกแม่ปานไม่เลยไม่ได้แจ้งเกิดผสมแดงจักรพรรดิ <laughs> แดงตัวดำตัวก็เท่ากับได้ดำอย่างละตัวก็เท่ากับคู่หนึ่งพอดี ใครต้องการนะ เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งกินข้าวเป็นอะไรเป็นทักหาผมได้ผมแจกฟรีเอาไปเลี้ยงปล่อยไว้ ปล่อยในสวนปล่อยในนาปล่อยในถุนบ้านอะไรเงี้ยไปกินเนื้อกินไข่ได้นะ ไม่แน่อาจจะจ่ายลูกมาแดงได้นะเห็นดำๆอย่างเงี้ยเพราะว่าแม่แดงพ่อแดงนะ โอเคผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ